สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆน้องนะครับ วันนี้จะมาใส่ตัวล็อกไกปืนกระเป๋านะครับ ตัวนี้ เป็นตัวล็อกไกปืนเบอร์ใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์ 2 ช่องนะครับ ถักขอบด้วยด้ายเทียนนะครับ หนังเป็นหนังวัวสีน้ำตาลออกส้มนะครับ น้ำตาลส้มนะฮะเป็นงานถักขอบด้วยด้ายเทียนนะครับ อย่างดีเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ หูหลังเป็นร้อยเข็มขัดหนังแท้ทั้งใบนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากก็มา ดูวิธีการติดนะครับ ติดตัวล็อกไกปืนนะครับ ก็ อาจจะไม่ยากนะฮะ หรืออาจจะง่ายก็รอชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็วัดฝาก่อนนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ วัดฝาเป็นจุดศูนย์กลางจุดไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาตัวล็อกไกปืน นะฮะมาทาบนะฮะ ขีดมาร์กจุดนะครับ มันก็จะเป็นงานที่ง่ายสำหรับ คนที่ทำเป็นนะครับ สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็น ก็ดูคลิปนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ ก็มาทักทายพูดคุยกัน ในช่องนะครับ นะ ส่วนตัวยึดนะครับ เป็นหมุดย้ำไซส์นี้นะครับ นี่เลยตัวนี้นะครับ หมุดย้ำ รุ่นนี้ อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็ทำกันแบบเรียวๆนะ เพราะว่าการทำ เครื่องหนังนะครับ ก็สอนกันหลายคลิปแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็เหมือนมาติดอุปกรณ์นะครับ ตัวล็อกพูดคุยกับพี่ๆน้องๆนะครับ อยากดู แบบไหน อยากดูอะไร อยากทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมจะใช้แผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กนะเรียบรองไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเราตอกบนเขียงเลยเนี่ย มันจะทำให้ พื้นด้านล่างเนี่ยไม่เสมอนะครับ มันจะออกดูไม่สวยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้ตัวตอกย้ำเนี่ยครับ เบอร์8นะครับ เบอร์8อาจจะไม่เห็นนะครับ เป็นเบอร์8ตัวย้ำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าไปคิดยากครับ อย่าไปคิดมาก ทำแบบง่ายๆนะครับ สไตล์ช่างชัยเลย ลักษณะแบบนี้นะฮะ เอาโทรศัพท์วัดนะครับ โทรศัพท์ตัวนี้ของ ลูกค้าเป็น iPhone 14 Pro Max นะครับ มันก็จะยาวอยู่ประมาณ 16 นะครับ เผื่อไป 16.5 ประมาณนี้ นี่ หลังจากนั้นตัวนี้นะครับใส่ไปเลย เพื่อหาตำแหน่ง ลองเลย2เครื่อง ตัวนี้ก็เป็นหนังออกแนวสีส้มเลยนะครับนะน้ำตาลส้ม เป็นใบแรกที่ทำนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ตอบโจทย์เลย หลังจากนั้นเอาไม้รอง เพื่อตอกรู สะเทือนหน่อยนะครับ นี่ ตัวนี้ครับเป็นตัวใส่บัตรนะครับ แล้วก็ลองหัว ตัวยึดนะครับ ไม่ให้โดนโทรศัพท์ด้วย ก็สามารถใส่ กับ ใส่บัตรได้นะครับ ใส่ กันรอยได้นะครับ สองกรณีจะได้ไม่ต้องไปแปะด้านในครับ พอแปะด้านในมันก็ใช้นานๆก็เกิดการหลุดได้นะครับ อย่าไปคิดยากครับ คิดง่ายๆ หนึ่งตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดนึงนะครับ เทคนิคคืออันเนี้ย เจาะอย่ารูเล็กเกินนะครับ ถ้ารูเล็กเกินมันก็จะใส่ยาก นะ ลักษณะแบบนี้ ตัวเมียไป ปึ๊บ เอาแผ่นเหล็กรองด้านในนะครับ เพื่อให้หมุดย้ำมันออกสวย ไม่แบนเกินไปนะครับ แล้วให้ออกมาสวย ลองไปชั้นหนึ่งนะครับ ย้ำ ไม้ลองอีกทีหนึ่ง นี่ แป๊บเดียวเสร็จ ลักษณะแบบนี้นะครับ ปิดตึ้ง ตัวล็อกไกปืนนะครับ ผมค่อนข้างที่จะทำ เป็นเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่ ถ้าเบอร์เล็กมันจะติดยากนะครับ แล้วก็มันดูไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ การใส่ล็อกไกปืนกระเป๋าโทรศัพท์นะครับ หนังแท้สีน้ำตาลส้มนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้มาแบบง่ายๆสไตล์ช่างชัย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ